มาเรียนในหน้าที่ 34 กันต่อนะครับผม คำสั่งบอกว่า find the words find W F I N D นะครับ แปลว่าค้นหานะครับ find ผมเขียนคำอ่านภาษาไทยนี่อาจจะเขียนผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะถ่ายเสียงยากเหลือเกิน The word นะครับ the เป็นคำ article ไม่ต้องแปลนะครับนะ ภาษาอังกฤษว่า article นะครับ ภาษาไทย article words นะครับคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์ ก็จงหาคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับ นักเรียนต้องรู้ว่าลูกโป่งเนี่ยภาษาอังกฤษ เขาเรียกอะไรนะครับ คุณครูก็ช่วยให้นะครับ เขียนให้ว่าลูกโป่งเรียกว่าบอลลูนนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับขอเรียกว่าโยโย่โยโย่เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใส่ขีดตรงกลางนะครับ แต่เวลานักเรียนหาใน crossword ตรงนี้นะครับ ไม่มีขีดนะครับนะ ส่วนนี้นะครับอาจจะเป็นลูกบาสเกตบอลลูกวอลเลย์บอลลูกฟุตบอลก็แล้วแต่เรียกว่าบอลเฉยๆนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็น teddy bear ส่วนภาพนี้นะครับไม่ได้เป็นภาพเด็กผู้หญิงนะครับนะเขาเรียกว่า doll นะครับเป็นภาพตุ๊กตา ทีนี้นะครับการหาคุณครูไม่ต้องหาให้นะครับนะให้นักเรียนหาเองนะลูกนะ เพราะว่าเด็กๆชอบนะครับ คุณครูลองหาดูสักข้อแล้วเมื่อกี้ก็หาเจอนะครับนะเช่นคำว่าโยโย่วิธีหาก็คือให้ดูตามลูกศรนี้นะครับ ถ้าลูกศรชี้ลงมาอย่างนี้ก็หมายความว่าโยโย่จะต้องลงมาอย่างนี้นะครับ นักเรียนเริ่มดูจากตัว y ใช่ไหมครับนี่ดูตัว y เนี่ยเจอทันทีเลยนะครับ y o y o โยโย่ก็วงกลมลงไปเลยนะครับนะโยโย่เป็นต้น ถ้าขีดมาอย่างนี้นะครับคำว่าบอลนะครับก็คือแนว cross นะครับก็คือแนวตั้งหรือแนวขวางนะครับ ก็นักเรียนเริ่มดูจากตัว B นะครับนี่ตัว B ไม่ใช่นี่ตัว B เจอแล้วนะครับ B A L L ก็วงกลมเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นหน้านี้คุณครูเขียนให้แล้วนะครับ ว่าเรียกว่าอะไรบ้าง teddy bear ก็ไม่ต้องไปเว้นวรรคนะครับนะ หายาวไปเลยนะครับ teddy bear เนี่ยมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ โอเคนะครับ จบหน้า 34 ไปเร็วเลยครับ เจอหน้า 35 ต่อ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.